ก่อน ไม่ อนาล็อก
อันนี้แม่นอิหยัง
เจ้าคือบ่พาลูกมา
บ่มีแต่แต่ต้นไม้อันปลอม พอสิไปถ่ายต้นไม้แท้ๆพู้น
ข้อแข็งไว้ลูกเจ้า
แข็งแล้วเริ่มแข็งแล้ว
มันคือหมุนดีเหรอ โอ้ เออเฮ็ดดีเว้ย อ๋องามๆบ่พี่สัว อีหลีเด้
พอดีหรอก มันเป็นโฟกัส
บ่
นี่ลองลองไหมชุดเจ้าชายที่เขาบอก
อะไรนะ
ลองชุดเจ้าชายไหม
โอ้
<laughs> ดูพุง ใส่ไม่ได้ ห้าขวดร้อยเฮ้ยจานนะ ยังว่าหนึ่งห้าขวดร้อยเห็นไหม
กินบ่เป็นดอกนมนะ
นม โอ้นมถั่ว
นมถั่วเหลือง
โอ้ แม่นอยู่บ่ จะเฮ็ดจังไดบัดนี้
อยู่ซื่อๆ
เก็บไปมาทางพีได้ไหม ไปมาทางพีแท้เว้ย
ดีเลยวะ โอ้นี่บัดเจ้าโอ้ย
ฮะ
เอากล่องมาใส่แล้วก็เหยียบมันก็สิหมุนเด้
ฮะ
มันก็สิหมุนออก
เฮ็ดจังได
เจ้าขึ้นไปเหยียบ นั่น น้ำหนักไม่เกินร้อยห้าสิบ
เดินได้ ก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้วก็ห้องเพลงหมด
โอ้เอาไป
สามร้อยหกสิบครับ ครับผม
อ่า เอาไปไปสอง
คือแม่
พยายามทั้งเลย
เดี๋ยวมันได้ ใหญ่
ครับผม
เออดีเนาะ
เออดีเลย
ซุปนี่ดีว่ะซุปซุป ซุปมันนี่ดี
โอเค
ซื้อไปไว้อยู่บ้านเนาะ
อ่า ครับผม ไปซื้อไป ไปสอง มามาให้พี่ มาให้พี่ก่อน เดี๋ยวลงทางหมดเนาะ
ก็คืออันนี้ใส่ใส่เนี่ย
ใส่ยัง
เนี่ยเด้อใส่ชุดเขา
เออไปไปไปนั่งไป
ของเต้ไหม
บ่นั่งบ่ให้รูปให้
เขานั่งเขานั่งเขาสิได้เอาบ่วะ
บ่ได้
นั่งฟรีบ่
ของพี่เด้
แม่นบ่
เนี่ยเอาไป
ยันเขามา
โอเคครับ